กัดไพ่ได้แล้วไอ้ตัวนี้นะ ไปมาเราเอาข้าวอะไรให้มันนี่
ติดแผลเหมือนทหารเลย นี่ วันนี้ไม่รัดหำ
<laughs>
หลังจากตื่นตอนเช้าขึ้นมานะครับ เราก็จะไป ดูนะครับ บริเวณป่าอาถรรพ์นะครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนตีใดเจ้า
ตีสอง
ตีสองนะก็นอนดึกอยู่นะครับ นอนตีสองนะก็ตื่นแต่เช้านะครับ หัวค่ำหัวเช้านะวันนี้ก็จะไปสำรวจดูนะครับ เมื่อคืนมันมีเสียงนะครับ แปลกๆเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวผมจะพาไป ทัวร์นะครับ บริเวณพื้นที่นะไป พาพี่น้องไป ตอนนี้เราขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องดูบรรยากาศนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไร นะครับ อยู่ข้างในนี่นะ อันนี้ก็คือมาสำรวจนะครับว่าป่ามันเป็นพื้นที่ยังไงนะครับ มาครั้งแรกนะ ไป บรรยากาศเป็นยังไง ฮะ
ตาเบิ่งนั่นเนาะสูงหนึ่งภูเขา
โอ้ เราจะพิชิตยอดเขาอากินะให้ได้ ก็จะให้พี่น้องดูบรรยากาศนะครับฝั่งโน้นก็เป็นภูเขา นะเห็นไหม เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูให้มันชัดเจนไปเลย
โอ้ก็แหวกทางออกดีๆแน่ เห็นว่าเจ้าของลุยก็ลุยออกไปเจ้าของ เขาคนละประเทศ ประเทศไทยนะประเทศเพื่อนบ้าน
อันนั้นก็เป็นหน้าผานะครับ เป็นภูเขาวิวที่สวยมากนะครับ ผมให้ดูนะครับ ทะเลหมอกใคร ไม่เคยเห็นทะเลหมอกนะครับ พื้นที่ภาคใต้นะ ดูครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นไหมครับ มันตอนเช้านะ มันก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ เป็นภูเขา เรื่องเมื่อคืนก็มีอยู่ว่านะครับ มันมีเสียงเหมือน มีเสียงเดินนะครับ แถวแถวบริเวณนี้แหละนะครับ ผมก็นอนอยู่ข้างในป่านะครับ แต่ว่าเสียงเดินนั้นไม่รู้ว่าเสียงอะไร นะเราก็ได้ตื่นตัวอยู่ทั้งคืนนะครับ ก็เอาเป็นว่าคือไม่ได้นอนทั้งคืนนั่นแหละ นะได้นอนบ้างไม่นอนบ้างนะก็เป็นเรื่องราวนะครับของเวลาออกปฏิบัติหน้าที่นะครับ อยู่ป่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ที่ ไม่ค่อยได้หลับได้นอนกันนะ ตรงนี้ก็เป็นป่าอาถรรพ์มากมายนะครับ ตรงข้างในนั้นก็จะมี เป็น เหมือนที่เคยบอกนะครับ เป็นเรื่องราวอาถรรพ์มากมายนะครับ ที่เราได้ประสบพบเจอเมื่อก่อน นะเมื่อคืนก็ได้ยินเสียงเดินตรงนี้นะ เราไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรนะ ก็เดินสำรวจดูนะครับ ก็นานพอสมควรแล้วเราก็จะลงไปนะพี่น้องผมให้ดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยมากไป เราก็จะมาดูฝั่งนี้กัน บรรยากาศ เห็นไหมครับ เป็นวิวที่ สวยมากนะ บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่สวยสังหารนะครับ <laughs> สวยอันตราย
แก้วผมแก้วผม ใจไปเลย
พยาบาลลงได้แล้วบ่นั้น เอาดีๆเด้อ ลงคือลิงนี่ก็ได้ตัว
ผู้สิงยังก็เครือของคำนี่
หันมายิ้มก่อน เดี๋ยวมาเก็กก่อน
ผู้หญิงกูของคำแบบนี้เว้ยแทนที่ที่ซอยกันนี่
โอ้สูงเด้อ
สูงดิ
บาดบ่พยาบาลแน่ ยังขาคือติดจังสัน มา
เป็นเอาที่ลมที่ตัว
แล่นเลย โอ้ บรรยากาศ กลับมาแล้ว หมีขาวเป็นยังไงบ้างฮะ ฮะลูกสายละเป็นยังไงบ้าง ฮะ เป็นยังไงลูกสายละสัมภาษณ์หน่อยคิดฮอดบ่ เจ้าคิดฮอดบ่คิดฮอดค่อยบ่ฮะ คิดฮอดค่อยอยู่บ่ไหนดูแผลดิ เดี๋ยวใส่ยาให้อีก
หมานักเลง มาตอนแรกไอ้จะกัดให้ได้แล้วไอ้ตัวนี้นะ ไปมาเราข้าวอะไรให้มันนี้ สนิทไปละกินไปละ
มันเลียมันไม่หายยามันออกหมด ติดแผลเหมือนทหารเลยนี่ วันนี้ไม่รับหำ
นอนดีลูก นอนดี หลับตาหลับตา ไม่ได้ฉีดยาชานะ ตา พี่ผูกมันยังไง พี่ผูกยังไง เอาตรงนี้เลย
โอ้ยห้ามออก จะไปหาไทย โอ้ย
ดีมากลูก
โอเค
เฮ้อ หายแล้วโอ้
นะครับหลังจากที่เรากลับจากทำงานนะครับวันนี้ผมก็จะไปถวายสังฆทานนะครับเนื่องจากแนวหลังฝากไปถวายสังฆทานแก่พระภิกษุนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ถวายสังฆทานแล้วก็ผ้าไตรนะครับวันนี้ก็ให้พี่เพชรนะครับไปถวายนะครับผมก็จะนะครับ นำอาหารไปให้หลวงพี่เหมือนเดิมนะครับไปกัน แค่กระปุก ใส่ซองก่อนพี่น้อง
ข้าแต่พระ เจ้าข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตกะภัตตาหารทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
เราก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ถวาย พระเลยนะครับพระสายๆนะครับ
เดี๋ยวนะ
อันนี้เหมือนเดิมหัวอาหาร
หัวอาหาร
ครับหัวอาหาร
ทุกจ้า
สิ่งมาทางนี้ ที่ถวายพระไตรเดี๋ยวผมถวายอันนี้
เดี๋ยวกล่าวถวาย
ถือไว้นะ
ครับผมถวาย ครับ ไม่หลบเลยพวกนี้
จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
เอาอาหาร คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เจ้ากรรมนายเวรเทพบุตรเทวดาที่ปกป้องรักษาตัวเรานะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มด้วยน้ำย่อมเป็นไปยังสมุทร
อยู่ข้างเคียงโอเถอะจันเอ๋ย
จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทิน สาธุ จะสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเอาพระองค์ขลังๆ มา เราสร้างด้วยลมหายใจของเราตามพระพุทธเจ้าสอนนะ ครับ ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สั้นยาวเนี่ย
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจหลักภารกิจเสริมนะครับ กลับมานะครับ ก็มานะครับ มอบผ้าไตรนะครับ มอบผ้าไตร มอบสังฆทานต่างๆนะครับ ด้วยจิตศรัทธาของแนวหลังนะครับ ที่ส่งผ้าไตรนะครับ หรือว่าสังฆทานนะครับ ไปมอบให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะครับ ก็ขอให้บุญนะครับ กุศลนะครับ กลับไปหาท่านร้อยล้านพันเท่านะครับ ครั้งแรกที่ผมได้ถือผ้าไตรนะครับ ครั้งแรกตั้งแต่เกิดมานะครับ ไปถวายพระแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยถวายแบบนี้นะครับ แต่ว่าไปเข้าวัดกราบไหว้บูชาผมไปอยู่นะครับ แต่ว่าถือผ้าไตรนะครับ ถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับ ก็ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลนะครับ กลับไปหาท่านร้อยล้านพันเท่านะครับ ตามจิตศรัทธานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านสุขภาพร่างกายนะครับ ก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ภารกิจของผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ หลายภารกิจนะครับ ไหนจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนี่บ้างนะครับ กว่าจะมาถวายสังฆทานให้พระสงฆ์นะครับ ก็สายแล้วนะครับ แต่ก็นะครับไม่ได้สายใจนะครับ แต่ว่าสายเวลาก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ใจเราบริสุทธิ์นะครับ ก็มีความประสงค์นะครับ จากแนวหลังที่จะมอบผ้าไตรแล้วก็สังฆทานให้พระสงฆ์นะครับ ผมก็ได้นำไปให้กับพี่เพชรนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันที่ถือผ้าไตรแบบนั้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แนวหลังขอให้บุญกุศลนะครับ กลับไปหาท่านร้อยล้านพันเท่านะครับ ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ ทั้งวงศ์ตระกูลก็ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตนะครับ ผมก็ขออนุญาตไปปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับ หลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่ทั้งคืนนะครับ ก็มีเรื่องราวอาถรรพ์มากมาย เดี๋ยวผมค่อยมาเล่าวันหลังแล้วกันนะครับ วันนี้ก็สายแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตไปรับประทานอาหาร แล้วก็จะไปเปลี่ยนเพื่อนนะครับ เข้าเวรปฏิบัติหน้าที่อีกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับ ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับ ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ โอเค ดีครับ